ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ ภาค 3 บนยอดเขา หลินตงล้วงมือควานไปในถุงเฉียนคุนของหวังเหยียน สีหน้าเจ็บปวดก็ค่อยๆจางลง จู่ๆสีหน้าก็ฉายแววเบิกบาน สิ่งที่เขาได้ในครั้งนี้มากกว่าที่เสียไปมหาศาล เรียกได้ว่าคุ้มค่ามาก ของมีค่าที่หวังเหยียนมีเยอะกว่าที่หลินตงคาดไว้ แค่ยาเสริมปราณในถุงเฉียนคุนก็มีเกือบ 20,000 เม็ด มากพอจะทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งลืมตาอ้าปากได้เลยทีเดียว ตระกูลหวังร่ำรวยจริงๆ แม้แต่คนหนุ่มสาวยังมีเงินติดมือมากขนาดนี้ ช่างน่าอิจฉา ไม่แปลกเลยที่เจ้านั่นไม่สนใจยาเสริมปราณในสุสานโบราณ แต่ละคนก็มีชีวิตและฐานะที่แตกต่างกันไป หลินตงถอนใจก่อนจะเก็บยาเสริมปราณเอาไว้ เขาล้วงมือเข้าไปลึกอีก เจอตำราเก่าๆที่มีแสงสีทองเปล่งประกาย บนหน้าปกสีเหลืองมีตัวหนังสือสีทองปรากฏอยู่ ฝ่ามือละลายทองคำ หลินตงกระพริบตาคิดถึงคลื่นพลังที่เหมือนแผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมขนาดยักษ์ที่หวังเหยียนแสดงกระบวนท่าออกมา ดวงตาเขาลุกโชน เขาประจันหน้ากับฝ่ามือละลายทองคำมาแล้วกับตัว มันร้ายกาจมาก แผ่นทองคำที่สร้างจากพลังหยวนเข้มข้นเมื่อสำแดงฤทธิ์เดชออกมา พลังนั้นสามารถพลิกสถานการณ์ได้เลยทีเดียว คงไม่มีใครต้านมันไหวแน่ วิทยายุทธขั้น7หลินตงพลิกตำราเก่าๆเปิดอ่านผ่านๆและพยักหน้าช้าๆ ขั้น7นับเป็นวรยุทธ์ขั้นสูงเลยทีเดียว แม้ว่าจะมีระดับขั้นต่างกันแค่เล็กน้อย ระหว่างขั้น6กับ7แต่ความจริงมันต่างกันมหาศาล เพราะวิทยายุทธ์ขั้น6นับเป็นวรยุทธ์ขั้นกลาง แต่7นับว่าก้าวเข้าไปในขั้นสูงแล้ว ทุกคนบอกได้ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน หลินตงเคยเห็นฝ่ามือละลายทองคำกับตา ทำให้เขาอยากได้วรยุทธ์นี้มาอยู่ในมือ ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้จะได้มา ข้าจะเก็บมันไว้ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เก็บตำรายุทธนี้ เขาหัวเราะ ค่อยๆเก็บตำราเข้าไปในเสื้อของเขาอย่างไม่สนใจใคร พลังที่เพิ่มขึ้นของหลินตงทำให้เคล็ดวิชาต่อสู้ที่เขามีอยู่ในตอนนี้ไม่แข็งแกร่งพอซะแล้ว แม้แต่ตราประทับประตูพิศวงที่เคยเป็นไม้ตายของเขา ยังใช้แค่ปะมือกับจอมยุทธขุมพลังเจ้าขั้นต้นเท่านั้น ยกตัวอย่างตอนประลองกับหวังเหยียน ตราประทับประตูพิศวงยังทำอะไรฝั่งนั้นไม่ได้ น่าเสียดายจริงๆ เพราะการจะเอาชนะคนอย่างหวังเหยียนที่มีกำลังภายในสูงกว่าที่เป็นเรื่องอยู่ยากแล้ว แม้ว่าหลินตงจะได้เคล็ดวิชาขั้นสูงจากเจ้าของสุสานโบราณมา แต่วิชานี้จะยิ่งทรงพลังเมื่อใช้ร่วมกับหอกเกล็ดฟ้า ทว่าตอนนี้หลินตงยังไม่บรรลุขุมพลังระดับเจ้า มีหนำซ้ำเขายังไม่เข้าใจในการใช้พลังก่อเป็นรูปเป็นร่างต่างๆ ดังนั้นมันจะมีผลดีต่อเคล็ดวิชาหอกเกล็ดฟ้าไปด้วย ถ้าฝ่ามือละลายทองคำจะช่วยหนุนทักษะที่ด้อยของเขาให้โดดเด่นขึ้นอีก วิทยายุทธขั้น7แม้จะเป็นขั้นแรกของวิทยายุทธขั้นสูงก็นับว่าร้ายกาจมาก แม้แต่ในตระกูลหวังเองก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถบรรลุวิชาระดับนี้ได้ เขาเก็บตำราฝ่ามือละลายทองคำลงไป ฉับพลันหลินตงก็เจอโลหะประหลาดจำนวนหนึ่งในถุงเฉียนคุณของหวังเหยียน พอเขาเห็นว่าของนี้ถูกเก็บไว้อย่างดี เขาก็คาดว่ามันน่าจะเป็นของมีค่าพอสมควร เจ้าโชคดีจริงๆ โลหะหายากพวกนี้ บางส่วนใช้แปรสภาพหอกเกล็ดฟ้าได้ เทียนเหยาเตียวมองโลหะหายากแล้วคลี่ยิ้มออกมา จริงด้วย แล้วข้าจะแปรสภาพหอกเกล็ดฟ้าให้เป็นอาวุธล้ำค่าขั้นสูงได้ยังไง พอพูดถึงคุณสมบัติของหอกเกล็ดฟ้าโบราณแล้ว หลินตงก็นึกได้รีบถามออกไป ตอนที่สู้กับหวังเหยียน หลินตงรู้ดีว่าอาวุธล้ำฟ้าขั้นสูงทรงอำนาจเพียงใด แม้แต่ร่างแข็งแกร่งของหุ่นเงายังถูกทะลวง แสดงว่ามันร้ายกาจจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะมีหอกเกล็ดฟ้ากับหุ่นเงาช่วยประสานพลังแล้วล่ะก็ เขาคงหมดลมหายใจภายใต้เงื้อมือของหวังเหยียนแน่ เรายังขาดของอีกนิดหน่อย หากคิดจะแปรสภาพอาวุธล้ำฟ้า ต้องให้หลิงฟูซือเป็นผู้ชำระล้าง อย่างไรก็คงอีกนานกว่าจะพัฒนาหอกเกล็ดฟ้าให้เป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นสูงได้ เสี่ยวเตียวตอบ ต้องใช้หลิงฝูซือ พอได้ฟังสีหน้าหลินตงก็แข็งทื่อเล็กน้อย เขาส่ายหน้าอย่างช่วยไม่ได้ เขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ ยังไงกว่าเขาจะได้เป็นหลิงฝูซือ ก็คงต้องใช้เวลาอีกนาน เก็บโลหะประหลาดไปแล้ว หลินตงก็ล้วงเข้าไปข้างในต่อ แต่ไม่เจออะไรแปลกๆเพิ่มอีก สุดท้ายเขาจัดเก็บของที่ได้มา พอกวาดตามองแล้วเขาก็คิดว่าของที่ได้มาถือว่าคุ้มมาก อย่างน้อยก็ไม่เสียเปล่า ตบถุงเฉียนคุณของตัวเอง หลินตงยิ้มอย่างพอใจ เจ้าหนู แค่ตำราฝ่ามือละลายทองคำและโลหะพิเศษพวกนั้น ก็คุ้มที่เสียยาเสริมปราณไป มีหนำซ้ำ เจ้ายังได้ยาเสริมปราณเพิ่มตั้ง20,000 เม็ด ครั้งนี้ถือว่าเจ้าได้กำไรมหาศาล เสี่ยวเตียวเบ้ปากพูด หลินตงยิ้มแล้วยืนขึ้น พูดว่า กลับเมืองเหยียนกันเถอะ ตอนนี้เราจะออกจากบ้านไปนาน ข้าต้องไปจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยก่อนที่เขาพูดถึงหมายถึงพรรคหมาป่าโลหิตนั่นเอง ตอนนี้ตระกูลหลินสร้างรากฐานในเมืองเหยียนได้แล้ว แต่ก็ยังด้อยกว่าพรรคหมาป่าโลหิต ซึ่งเป็นพรรคใหญ่หลายเท่าตัว ความแค้นระหว่างตระกูลหลินและพรรคหมาป่าโลหิตก็ลึกซึ้ง ทำให้เขาไม่สบายใจที่จะทิ้งครอบครัวออกเดินทางในตอนนี้ ก่อนจะออกท่องยุทธภพ เขาต้องจัดการปัญหาให้เรียบร้อยซะก่อน หลินตงถีบตัวลงจากยอดเขา ดาบก็ปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้า ร่างของเขาพุ่งไปข้างหน้า พร้อมกับเสียงผิวปากดังก้อง ในป่าด้านล่างเสียงคำรามของสัตว์อสูรตอบรับแว่วมาฉับพลันเงาสีแดงก็ทะยานออกมาจากป่า ร่างหลินตงพิ้วลงบนหลังเซียวเหยียนเขาตบหลังสัตว์อสูรคู่ใจเบาๆมันกระโจนตัวออกไปราวกับลูกธนูออกจากแหล่งมุ่งหน้าตรงกับเมืองเหยียนหลินตงมาถึงเมืองเหยียนก็เป็นเวลาค่ำแล้วพอถึงในเมืองเขาก็รู้สึกว่าบรรยากาศในเมืองดูแปลกไปเขาเห็นผู้คนในเมืองวิ่งไปในทิศทางเดียวกันพวกเขาวิ่งไปทางใจกลางเมือง ตื่นเต้นจริงๆ พรรคหมาป่าโลหิตกับสำนักหมื่นทองคำจะสู้เอาเป็นเอาตายกันแล้ว หลินตงที่กำลังสงสัยก็ได้ยินเสียงพูดคุยของคนที่วิ่งผ่านเข้าหู สู้กันแล้วเหรอ เมื่อได้ยินหลินตงก็เข้าใจเรื่องราวทันทีแต่เขาไม่แปลกใจนักพรรคหมาป่าโลหิตพยายามลอบทำร้ายสำนักหมื่นทองคำพวกเขาคงไม่ปล่อยให้เรื่องจบง่ายๆดังนั้นสงครามย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ถ้าพูดเริ่มบาดหมางระหว่างทั้งสองกลุ่มใหญ่หลินตงไม่กังวลนักสำนักหมื่นทองคำร่ำรวยและแข็งแกร่งพวกเขาต่อสู้เมื่อไหร่ก็ไม่มีทางแพ้ให้พรรคหมาป่าโลหิตแน่มิหนำซ้ำพวกเขายังเป็นหนึ่งในสามขั้วอำนาจใหญ่แห่งเมืองเหยียนฐานะของพวกเขาคงยากที่จะหลีกเลี่ยงการเกิดสงครามได้ คงไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครั้งนี้สำนักหมื่นทองคำถึงคราวล่มสลายแน่ข้าได้ยินมาว่าพรรคหมาป่าโลหิตทุ่มเงินเพื่อเชิญยอดฝีมือสองคนจากเขาเฮยหมางมาช่วยทั้งสองเป็นผู้ที่มีกำลังภายในอยู่ขั้นใต้หยวนมานก่อนที่เยี่ยซานจะจัดตั้งพรรคหมาป่าโลหิตเขามีความสัมพันธ์ฉันมิตรกับคนเหล่านั้นตอนนี้เขาจ่ายเงินไปไม่น้อยยอดฝีมือทั้งสองจากเขาเหยหมางย่อมต้องออกมาช่วยเต็มที่ มิหนำซ้ำตอนนี้พรรคหมาป่าโลหิตยังล้อมสำนักของสำนักหมื่นทองคำเอาไว้ดูเหมือนสำนักหมื่นทองคำจะไม่ได้เตรียมการเท่าไหร่ไม่เช่นนั้นจากทรัพย์สินของพวกเขาก็น่าจะเชิญคนมาช่วยได้สบาย หลินตงที่กำลังครุ่นคิดข่าวสารก็พุ่งเข้าใส่หูไม่ได้หยุดบริเวณที่ไม่ไกลจากเมืองหลินตงสักเท่าไหร่ก็มีกลุ่มคนหันมาพูดคุยกัน เขาเฮยหมางเหรอ พอได้ยินชื่อนี้หลินตงก็ชะงักขมวดคิ้วแน่น เขาไม่คิดว่าเยี่ยซานจะมีคนรู้จักเก่งกาจพอตัวมิหนำซ้ำยังยอมมาช่วยอีกดูท่าว่าเยี่ยซานทุ่มหมดหน้าตักในการต่อสู้วันนี้หากคนผู้นั้นเอาชนะสำนักหมื่นทองคำได้ฐานะของพรรคหมาป่าโลหิตในเมืองเหยียนจะสูงขึ้นเทียมฟ้าสำนักหมื่นทองคำที่ว่าแน่ก็คงยากที่จะต่อกรกับจอมยุทธที่มีพลังขั้นใต้หยวนมานถึง3คนที่ร่วมใจประสานพลังกันแม้พวกเขาจะจ้างคนมาช่วยได้ก็ต้องใช้เวลาไม่น้อยแต่จากเวลาที่พรรคหมาป่าโลหิตใช้ไปดูเหมือนเย่ซานจะเตรียมการไว้ก่อนที่จะลอบโจมตีสำนักหมื่นทองคำบนเทือกเขาเทียนเหยียนแล้วคนเจ้าเล่ห์ผู้นี้เตรียมการอุดทุกทางไว้สำหรับข้อผิดพลาดใครจะคิดว่าเขาจะลงมือจ้างยอดฝีมือจากเขาเฮยมางมาถึง2คนดูเหมือนครั้งนี้พวกเขาคิดจะสู้กับสำนักหมื่นทองคำจนสุดชีวิตเย่ซานช่างน่ารำคาญนัก หลินตงพึมพำกับตัวเอง ชายคนนี้เจ้าเล่ห์ในระยะ100 ลี้ รอบเมืองเหยียนมีพวกนอกรีตอยู่ไม่น้อย หากต้องสู้กับคนแบบนี้ แม้แต่สำนักหมื่นทองคำก็ยังลำบาก ที่สำคัญถ้าเป็นเรื่องโฉดชั่วและไร้ปราณี กลุ่มพ่อค้าอย่างพวกเขาไม่อาจเทียบพรรคหมาป่าโลหิตได้เลย ยิ่งเย่ซานก่อเรื่องมากเท่าไหร่ หลินตงก็ยิ่งทิ้งเมืองเหยียนไปอย่างสงบไม่ได้เท่านั้น ไม่เช่นนั้นวันนี้เขากลับมาอีกครั้ง เมืองเหยียนคงถูกพรรคหมาป่าโลหิตครอง แล้วครอบครัวของเขาก็ต้องตกที่นั่งลำบาก เขาไม่มีวันทนเรื่องนี้ได้ ข้าอยากจะรู้นะว่าคนที่พามาจะช่วยรักษาชีวิตแกได้หรือไม่ หลินตงค่อยๆถอนหายใจ ไม่นานเขาก็ตบหลังเสี่ยวเหยียนเบาๆ มันส่งเสียงคำราม คนด้านหน้ารีบเปิดทางให้ทันที เสี่ยวเหยียนกลายร่างเป็นเงาสีแดงเพลิง พุ่งไปบนถนนอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า หายไปต่อหน้าต่อตาคนมากมายที่จ้องมอง ครั้งนี้หลินตงตัดสินใจว่าจะต้องกำจัดพรรคหมาป่าโลหิตให้สิ้นซากเพื่อความปลอดภัยของครอบครัว เขาคงต้องสังหารเย่ซานซะแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ